คุณว่าเราต้องเดินทางไกลแค่ไหน เพื่อค้นพบแนวทางสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่กำลังกลายเป็นปัญหาระดับโลก วันนี้อาสาสมัคร Red Bull Spirit เดินทางไปทั่วประเทศเพื่อเรียนรู้ว่าแค่บูรณาการสี่ย่างก้าวเข้าด้วยกัน ความมั่นคงทางอาหารของคนไทยจะยั่งยืนตลอดไป ก้าวที่ 1 เชื่อมโยงองค์ความรู้เกษตรอินทรีย์ ก้าวที่ 2 ตั้งศูนย์กลางเผยแพร่ภูมิปัญญา ก้าวที่ 3 สร้างตลาดรองรับผลผลิต ก้าวที่ 4 รวบรวมพันธุกรรม วิจัย และพัฒนา สี่ย่างก้าวนี้คือวิถีที่ Red Bull Spirit ได้เรียนรู้และศรัทธา วิถีที่จะนำเราทุกคนสู่ความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน วิถีแห่งเกษตรอินทรีย์
โครงการข้าวอินทรีย์วิถีคนไทย ที่อาสาสมัคร Red Blue Spirit ได้เรียนรู้จะเป็นสี่ย่างก้าวที่สำคัญ ที่จะทำให้คนไทยทุกๆคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของข้าวอินทรีย์ ที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราคนไทยทุกคนครับ
Red Bull Spirit เชื่อมโยงใจอาสาเป็นพลังสร้างอนาคต